ว่าด้วยเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าน้ำ วันนี้เป็นวันเกิดของเธอ แต่เธอดันเป็นไข้เลยต้องมาพักที่ห้องพยาบาลของโรงเรียน เธอนั้นได้พบกับทองสุก เด็กชายที่โดนเพื่อนต่อยมา ทั้งคู่ได้พูดคุยกันทำให้เรารู้ว่า แม่ของน้ำคงไม่มีเวลาจัดงานวันเกิดให้ และน้ำเองก็ชอบดูรายการผีเอามากๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เราจะมาสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังไทยที่มีชื่อว่าทองสุก13 ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ว่าด้วยเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าน้ำ วันนี้เป็นวันเกิดของเธอ แต่เธอดันเป็นไข้เลยต้องมาพักที่ห้องพยาบาลของโรงเรียน เธอนั้นได้พบกับทองสุก เด็กชายที่โดนเพื่อนต่อยมา ทั้งคู่ได้พูดคุยกันทำให้เรารู้ว่า แม่ของน้ำคงไม่มีเวลาจัดงานวันเกิดให้ และน้ำเองก็ชอบดูรายการผีเอามากๆ ทองสุกเลยเสนอวิธีให้เธอเห็นผี วิธีง่ายๆ แค่ถอดสร้อยคอที่ทองสุกเป็นประจำ น้ำสนใจเลยขอให้ทองสุกถอดให้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นน้ำจะใส่คืน ทันทีที่เด็กชายถอดสร้อยคอ เขาก็ชักดิ้นชักงอ น้ำได้เห็นดังนั้นก็พยายามเอาสร้อยคอไปคืน แต่เธอก็ได้เห็นผีในร่างของทองสุกทำให้เธอขวัญผวาและวิ่งหนีไป ถึงแม้น้ำจะไม่ช่วยทองสุกไม่ได้แค้นหรือโกรธเคืองแต่อย่างใด ทั้งคู่ต่างกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และเรียนด้วยกันจนโต ในวันหยุดเพื่อนของน้ำได้ชวนน้ำไปเที่ยวประกอบไปด้วยบอย ลูกเศรษฐีที่แอบชอบน้ำ แจ็คตัวโจ๊กประจำแก๊ง ปุ้ยและบีมคู่รักสาวสวย ประชุมกันว่าอยากไปเที่ยว แต่ครั้งนี้ไม่อยากให้ทองสุกไปด้วย เพราะว่าไม่ว่าน้ำจะไปไหน ทองสุกก็จะตามไปด้วย เพราะมีแต่น้ำเท่านั้นที่เป็นเพื่อนกับทองสุก ถึงแม้ทุกคนจะปกปิดการเที่ยวครั้งนี้ แต่ทองสุกเก็บแผนที่ที่พักในการพักผ่อนครั้งนี้ได้จากถังขยะ การเดินทางของเหล่าหนุ่มสาวก็ได้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาไปค้างที่เกาะกลางน้ำ ระหว่างทางคนขับเรือก็เล่าประวัติของที่นั่นว่า เมื่อก่อนมีคนอยู่มากมาย แต่ผู้คนก็ย้ายหนีไป เพราะคืนศุกร์วันที่ 13 ของทุกปี จะมีการทำบุญบูชาศาลเจ้าเจ้าพ่อท้ายเกาะ ที่ต้องสังเวยสิ่งมีชีวิตทั้งเป็ด ไก่ แกะ แพะ และสัตว์นานาชนิดที่สามารถหาได้ไปใส่เอาไว้ในตู้เหล็กในสำนักท้ายเกาะเพื่อให้เจ้าพ่อ แต่คืนนั้นมีลูกศิษย์คนหนึ่ง กลัวจนมือสั่น เลยทำให้เทียนในมือหลุดไปโดนสายสิญจน์ขาดพิธีเลยล่ม และหลังจากนั้นทุกคนก็ย้ายหนีออกไปจากเกาะนี้กันหมด และในที่สุดทุกคนก็มาถึงเกาะแห่งนี้ และแจ้งคนขับเรือไปว่าให้มารับพรุ่งนี้ เกาะแห่งนี้มีบรรยากาศดี ธรรมชาติร่มรื่นอุดมสมบูรณ์ทำให้การพักผ่อนครั้งนี้เป็นไปด้วยความสนุกสนาน โดยที่พวกเขาไม่รู้ว่ากำลังจะเจอกับอะไร พวกเขาต่างการแยกย้ายเข้าห้องและสำรวจบ้าน น้ำได้ห้องของตัวเอง แจ็คก็มีห้องส่วนตัว บอยก็เช่นกัน ยกเว้นบีมกับปุ้ยที่นอนห้องเดียวกัน ตามประสาคู่รัก ในระหว่างที่น้ำจัดของ บอยก็เอาดอกไม้มาให้น้ำพยายามจะจีบแต่ก็เหมือนทุกครั้งน้ำไม่เคยสนใจบอยเลยสักนิดคิดแค่เพื่อนเท่านั้นและทันใดนั้นก็มีเสียงออกมาจากตู้ในห้องของน้ำพวกเขาตกใจบอยเลยอาสาไปดูเปิดประตูออกมาก็ไม่เห็นอะไรในตู้แต่พอปิดประตูเท่านั้นทองสุกก็ปรากฏออกมาเซอร์ไพรส์น้ำน้ำก็เลยล้มลงไปเพื่อนๆก็วิ่งเข้ามาดูปรากฏว่าเห็นทองสุกแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะทองสุกชอบแวบไปแวบมาหาน้ำตลอดอยู่แล้วทั้งหมดเลยไปเล่นน้ำกันด้วยความสนุกสนานชนแก้วดื่มเหล้าเบียร์ด้วยความบันเทิงถึงจะไม่ค่อยชอบใจที่ทองสุกมาแต่ทุกคนก็ดื่มด่ำความสุขกับบรรยากาศที่เกาะแห่งนี้ทองสุกไม่ต่างอะไรจากตัวประกอบที่ทุกคนพากันกลั่นแกล้งหยอกล้อด้วยความสนุกเฮฮาเวลาล่วงเลยไปถึงเย็นบอยก็มีความคิดพิลึกอยากจะแกล้งทองสุกโดยการพาไปที่ศาลเจ้าพ่อท้ายเกาะเพราะรู้ว่าทองสุกเป็นคนกลัวผีเอามากๆบอกว่าที่นั่นผีดุมากเป็นศาลเจ้าพ่อท้ายเกาะบอยแจ็คและบีมพาทองสุกไปที่นั่นปล่อยให้น้ำกับปุ้ยอยู่ในบ้านตามลำพังเพราะว่าตอนนี้น้ำดูเหมือนจะเป็นไข้เลยไปขอยาแก้ไข้จากปุ้ยหลังจากที่น้ำกินยาเสร็จปุ้ยก็ออกมาเตือนว่ากินแค่เม็ดเดียวนะยามันแรงมากไม่งั้นคงหลับข้ามคืนแต่มันก็สายกันไปเพราะว่าน้ำกินไปแล้ว2 เม็ดตัดภาพมายังทองสุกแจ็คก็ทำการถ่ายทำวิดีโอเก็บบรรยากาศในการแกล้งทองสุกเดินทางไปยังท้ายเกาะโดยผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านร้างไม่มีใครเลยสักคนมีแต่แมวและสัตว์บางชนิดที่อยู่แถวนั้นทองสุกพยายามจะกลับบ้านเพราะความกลัวแต่ก็ถูกบอยรั้งตัวเอาไว้ยัดเยียดให้ไปที่ศาลเจ้าพ่อใต้เกาะให้ได้บรรยากาศในการแกล้งทองสุกก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานพวกเขาไม่รู้เลยว่าจะพบเจอกับอะไรจนมาถึงศาลเจ้าพ่อท้ายเกาะที่มีเศษซากอารยธรรมการทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างทองสุกสัมผัสได้ว่าที่แห่งนี้มีผีอยู่ แต่ยิ่งทองสุกกลัวมากแค่ไหนเพื่อนๆก็ยิ่งสนุกมากขึ้นเท่านั้นบอยดูมีความสุขที่สุดในการกลั่นแกล้งครั้งนี้และได้นำเอาผ้าขาวที่อยู่บริเวณนั้นมามัดตาทองสุกไม่ให้เห็นทางและผลักทองสุกเข้าไปในศาลทั้งหมดเข้าไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเดินเข้าไปเรื่อยๆจนมาถึงแท่นทำพิธีบูชาเจ้าพ่อท้ายเกาะที่นี่ดูน่าสะพรึงกลัวบีมถึงเป็นผู้หญิงแต่ก็มีความเป็นผู้ชายอยู่ในตัวก็สนุกไปด้วยกับการกลั่นแกล้งครั้งนี้แจ็คได้พบกับตู้เหล็กอันหนึ่งทำให้บอยเกิดความคิดในการยัดทองสุกเข้าไปในนั้นพวกเขายัดทองสุกเข้าไปในตู้ด้วยความสนุกและเฮฮาและปิดประตูเอาไว้ทองสุกก็กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวบอยเลยบอกไปว่ามึงบอกว่ามึงหายตัวออกมาจากตู้มาหาน้ำได้มึงก็ต้องหายตัวออกมาจากตู้นี้ได้และที่นี่ทำเลดีมากเหมาะมากที่จะขังเพื่อนรักเอาไว้สักคืนแจ็คก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรถ่ายวิดีโอต่อไปด้วยความเฮฮาบอยเห็นสร้อยคอทองสุกโผล่ออกมาจากใต้ประตูเหล็กและด้วยความที่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรเลยดึงออกมาทำให้ทองสุกยิ่งหวาดกลัวเข้าไปใหญ่และตะโกนออกมาว่าปล่อยกูออกไปด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมทั้งที่ทองสุกไม่เคยพูดจาแบบนี้มาก่อนและด้วยเหตุอะไรไม่รู้ประตูตู้เหล็กก็ล็อกขึ้นเองอย่างปริศนาภายในตู้ทองสุกได้พบกับบางสิ่งบางอย่างพุ่งเข้าหาตัวเขาก่อนที่เขาจะเงียบลง ข้างนอกนั้นก็กังวลเข้าไปใหญ่เพราะไม่รู้ว่ากุญแจอยู่ตรงไหนและไม่รู้ว่ามันล็อกได้ยังไงแจ็คเลยวางกล้องเอาไว้หน้าประตูและพยายามหาไม้เพื่อมาแงะประตูแต่มันก็ไม่เป็นผลทั้งหมดเลยมีความคิดที่จะกลับบ้านไปเอาชะแลงมาแงะประตูเพื่อพาทองสุกออกมาพวกเขารีบวิ่งกลับบ้านเพื่อหาประแจเวลาก็ค่ำมืดพอดีพอกลับมายังบ้านก็พบกับปุ้ยที่กำลังอยู่ในอาการเมาไม้โดยฤทธิ์ของเตกิล่าแต่ด้วยสภาพอากาศที่ฝนตกหนักพวกเขาเลยตัดสินใจว่าให้ฝนซาก่อนและจะไปช่วยทองสุกในระหว่างรอก็ดื่มเตกิล่าเมาอย่างหนักปาร์ตี้ด้วยความสนุกสนานปล่อยให้ทองสุกถูกทนทรมานอยู่ในตู้ตามลำพังในเวลาต่อมาน้ำตื่นขึ้นมาจากฤทธิ์ยาเป็นเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆเธอสังเกตเห็นเพื่อนๆนอนหลับอยู่ในบริเวณบ้านและมองดูดีๆก็ไม่พบเจอกับทองสุกน้ำพยายามเรียกหาทองสุกเรียกยังไงก็ไม่มีเสียงตอบเธอเลยออกไปหานอกบ้านโดยเธอไม่รู้เลยว่ามีอะไรกำลังจ้องมองเธออยู่น้ำกลับไปหาบอยและสังเกตเห็นสร้อยคอของทองสุกอยู่ในกระเป๋ากางเกงบอยสร้อยคออันนั้นทำให้เธอนึกถึงอดีตที่ทองสุกชักดิ้นชักงอหลังจากถอดสร้อยเส้นนั้นน้ำเลยปลุกบอยขึ้นมาบอยตื่นมาจากอาการแหงและนึกขึ้นได้ว่าทองสุกยังติดอยู่ในตู้เลยปลุกทุกคนไปหาทองสุกหาแฉลงมาแงะตู้เหล็กแต่เมื่อเปิดประตูออกมาปรากฏว่าไม่เจอทองสุกอยู่ในนั้นเกิดข้อสันนิษฐานต่างๆนานาว่าทองสุกหายไปไหนจะมีใครมาเปิดประตูให้ในเมื่อทั้งเกาะมีแต่พวกเขาบอยได้พบกับกล้องที่เขาวางเอาไว้เมื่อวานเมื่อเปิดวิดีโอมาดูก็มีบางอย่างเปิดประตูออกมาจากด้านในและสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาเห็นคือดวงตาของบางอย่างที่น่าสยดสยองเหตุการณ์นั้นทำให้น้ำยิ่งกังวลพวกเขาเลยพากันไปหาทองสุกทั่วเกาะจนมาถึงบริเวณหมู่บ้านร้างบีมสังเกตว่าในหมู่บ้านไม่มีแมวเลยสักตัวต้องมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นแน่และทันใดนั้นคนขับเรือก็มารับพวกเขาตามเวลาที่ตกลงกันไว้น้ำที่กังวลเรื่องทองสุกได้แต่เมื่อลอยคิดกังวลเรื่องทองสุกแต่เพื่อนๆก็จัดของลงเรือตามปกติคิดว่าทองสุกมาเองได้ก็สามารถกลับเองได้แต่น้ำไม่คิดเช่นนั้นน้ำได้เอากระเป๋าเพื่อจะกลับเข้าไปยังบ้านเพื่อนๆก็ได้แต่เรียกหาเธอแต่ก็ไม่เป็นผลบอยเลยยื่นเงินให้กับคนขับเรือและบอกว่าให้มารับพรุ่งนี้แทนแต่ก่อนออกไปคนขับเรือได้เตือนว่าอย่าเข้าใกล้ตำหนักเจ้าพ่อท้ายเกาะเด็ดขาดคืนนี้เป็นคืนศุกร์ที่13แต่แจ็คก็ไม่สนใจล้อเลียนความเชื่อของชาวบ้านและถ่ายวิดีโอของเจ้าของเรือเมื่อหันไปข้างๆก็เห็นทองสุกอยู่ในกล้องเมื่อเปิดเทปดูอีกทีก็ไม่เห็นทองสุกมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่น้ำว่าจะไปหาทองสุกที่ตำหนักนั้นโดยไม่สนใจคำเตือนของคนขับเรือเลยเพื่อนๆก็หวาดกลัวพยายามห้ามน้ำแต่น้ำก็ไม่สนเพราะว่าเป็นห่วงทองสุกพวกเขาทั้งหมดกลับไปยังศาลท้ายเกาะในศาลเต็มไปด้วยหนูทำให้แจ็คโมโหและไล่หนูออกไปและอยู่ดีๆประตูเหล็กก็ปิดเองอย่างปริศนาบอยที่เห็นดังนั้นก็โมโหคิดว่าเป็นฝีมือของทองสุกเลยกระหน่ำกระโดดถีบไปที่ประตูเหล็กและประตูก็เปิดออกผลักให้บอยล้มลงและปุ้ยก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างอยู่บนเพดานและขอให้ทุกคนออกไปจากที่นี่เธอกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปฟ้าร้องลมพัดแรงทำให้ที่นี่เริ่มถล่มอย่างช้าๆพวกเขารีบวิ่งออกมาจากศาลเจ้าพ่อและน้ำก็สะดุดกับกิ่งไม้ทำให้ล้มลงจังหวะนั้น สร้อยคอของทองสุกก็ตกไปอยู่ในน้ำด้วยบอยด้วยความเป็นห่วงรีบดึงน้ำขึ้นมาและวิ่งหนีไปบรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเต็มไปด้วยฟ้าร้องและฟ้าผ่าลมโบกกระหน่ำและก็มีบางอย่างตามหลังพวกเขามาทำให้พวกเขาต้องรีบวิ่งกลับไปยังบ้านเมื่อถึงไปที่บ้านก็มีคนเปิดประตูออกมาคนคนนั้นก็คือทองสุกในตอนนี้ปุ้ยอยู่ในอาการที่ขวัญผวาเพราะเธอเป็นคนเดียวที่ได้เห็นสิ่งนั้นน้ำได้ไปถามทองสุกว่าหายไปไหนมาทองสุกได้ตอบว่าฝนมันตกทองสุกไม่ชอบฝนบอยก็มาบ่นกับทองสุกว่าจะเรียกร้องความสนใจไปถึงไหนทองสุกสบตาบอยด้วยความอาฆาตแค้นในใจน้ำกับบอยได้มาถามว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ทองสุกไม่ได้ตอบได้แต่พึมพำและบอกให้ทุกคนอยู่เงียบๆทองสุกจ้องมองไปที่ปุ้ยเพราะว่าตอนนี้ปุ้ยเป็นคนที่จิตอ่อนมากที่สุดทำให้ปุ้ยเกิดอาการปวดหัวบีมคาดว่าจะเป็นอาการไมเกรนและพาปุ้ยไปพักบอยพยายามโทรหาท่าเรือเพื่อให้มารับแต่มันก็ไม่มีสัญญาแล้วในคืนนี้น้ำนึกขึ้นได้ว่าต้องคืนสร้อยให้กับทองสุกก่อนที่ทองสุกจะกลับไปนอนและมองพวกเขาโดยแววตาที่อาฆาตแค้นบอยมาปรึกษากับแจ็คในเรื่องของวันศุกร์ที่13ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่พวกเขาก็ไม่เชื่อแต่อย่างใดคิดว่าเป็นเรื่องเลอะเทอะตัดภาพมายังปุ้ยตอนนี้อยู่ในอาการหวาดผวาแต่บีมก็อยู่ข้างๆเพื่อปลอบใจเธอจนเธอหลับไปเธอตื่นขึ้นมาในยามเช้าและได้ยินเสียงเพื่อนๆเรียกเธอกลับบ้านเธอเห็นเพื่อนๆกำลังเดินไปที่ท่าน้ำเธอก็รีบวิ่งไปหาเพื่อนแต่ปรากฏว่าไม่เจอใครเลยสักคนและอยู่ดีๆฟ้าก็มืดลงบรรยากาศที่สดใสในยามเช้าก็เริ่มหายไปปุ้ยเห็นบีมอยู่ตรงหน้าและวิ่งไปหาบีมหันกลับมาหาเธออย่างช้าๆปุ้ยตกใจรีบวิ่งกลับบ้านฝนกระหน่ำเทลงมาเธอร้องเรียกหาเพื่อนแต่ก็ไม่สามารถเปิดประตูได้และเธอก็เห็นตัวเองอยู่ในบ้านเธออีกคนพูดว่าร่างนี้ฉันขอนะเธอได้เห็นอย่างนั้นได้แต่กรีดร้องและร้องไห้ด้วยความอาลัยอาวรณ์น้ำได้ยินเสียงเคาะกระจกเลยไปดูแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรอยู่ด้านนอกเห็นแต่คำว่าช่วยด้วยอยู่ที่กระจกเธอกรีดร้องบอยเลยมาดู บอยถามว่านี่ใครเขียนน้ำก็ไม่รู้และเสียงกรีดร้องก็ดังมาจากด้านบนพวกเขารีบวิ่งขึ้นไปหาต้นตอของเสียงเข้าไปในห้องเห็นปุ้ยกำลังร่ายรำอยู่อย่างน่าเสียสยองบีมก็ได้แต่ร้องไห้ที่เห็นแฟนเป็นอย่างนั้นปุ้ยหันมามองพวกเขาด้วยแววตาที่น่าเสียสยองและลงมาร่ายรำต่อไปบีมเดินเข้าไปหาแฟนอย่างช้าๆและปุ้ยก็กรีดร้องอย่างหนักก่อนที่จะกระโดดทะลุกระจกออกไปเธอล้มลงพร้อมใบหน้าที่แหวะเวอะและตื่นขึ้นมาอีกครั้งหันมาหาพวกเขาพร้อมกรีดร้องอย่างน่าสยสยองก่อนที่จะหายไปในความมืดบีมได้แต่เศร้าโศกร้องไห้ที่แฟนเธอเป็นอย่างนั้นและน้ำก็นึกขึ้นได้ว่าทองสุกหายไปไหน ทันทีที่เรียกชื่อทองสุก ทองสุกก็วิ่งลงจากบันได บอกว่ามีอะไรอยู่ด้านบน และเดินออกไปนอกบ้าน ทุกคนพยายามเดินตามทองสุกแต่น้ำห้ามเอาไว้ เพราะคิดว่ามันไม่ใช่ทองสุกและทองสุกก็หันกลับมาหาพวกเขา และแสดงใบหน้าที่น่ากลัวทำให้ทุกคนวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน ฟ้าผ่าลงมายังบ้านทำให้กระจกในบ้านและไฟทุกดวงแตกลง พวกเขาตกอยู่ในความมืด และเป็นอีกครั้งที่น้ำได้เห็นวิญญาณชั่วร้าย เธอถูกล้อมด้วยผีสางมากมาย และบอยก็ฉุดเธอลุกขึ้น วิ่งเข้าไปที่อื่น จนไปเจอกับหมอผีคนหนึ่ง หมอผีคนนั้นได้ถามว่าพวกเองมากี่คน แต่ยังไม่ทันได้ตอบเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากชั้นบน หมอผีจุดธูปขึ้นมาอันหนึ่ง และบอกให้ทุกคนอยู่ในบริเวณควันธูปอันนี้ห้ามออกไปไหน และตัวหนังก็แสดงให้เราเห็นว่าหมอผีคนนี้คือลูกศิษย์ที่ทำเทียนตกในพิธีบูชาศาลเจ้าพ่อท้ายศาลในวันนั้น หมอผีเข้าไปในห้องเพื่อต่อสู้กับวิญญาณปีศาจร้าย และปุ้ยก็เดินออกมาจากห้องนั้น และบอกว่ามีชายคนหนึ่งกำลังสู้กับผีอยู่ข้างบน พวกเขาไม่ได้เห็นอะไร ยกเว้นได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากด้านบน และทันใดนั้นหมอผีก็ถูกกระแทกกลับมาหาพวกเขา หมอผีไม่รอช้า เอาธูปมาแจกให้ทุกคน และบอกว่าฉันเอาเรือไปจอดที่ท่า พวกแกทุกคนรีบไปขึ้นเรือ และอย่าให้ธูปนี้ดับ ถ้าธูปนี้ดับ พวกแกก็จะตาย พวกเขาเดินออกไปนอกบ้านได้ไม่นาน ฟ้าก็ผ่าลงมา ลงบนต้นไม้ทำให้เศษไม้กระเด็นโดนธูปของทุกคนหัก หมอผีเลยสั่งให้ทุกคนเข้าบ้านไปก่อน และผีก็ล้อมรอบหมู่บ้าน หมอผีสังเกตได้ว่าทำไมผีมันดุขึ้น และถามเด็กๆว่าไปทำอะไรเหี้ยๆมาที่ศาลท้ายเกาะหรือเปล่า เด็กๆเลยตอบไปว่าก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย แค่เอาเพื่อนไปขังไว้ในตู้เหล็ก หมอผีเลยตกใจและเอาสายสิญจน์มาเสกและใช้ให้บอยเอาสายสิญจน์ไปล้อมเสาล้อมรอบพวกเขาเอาไว้ พร้อมท่องคาถากำกับ แต่พวกเขาไม่สามารถผูกสายสิญจน์เข้าหากันได้ หมอผีเลยรู้สาเหตุว่าในบ้านนี้ยังมีผีอยู่ เลยผูกสายสิญจน์ไม่ได้ และต้องมีคนไปไล่ผีด้านบน โดยการจุดเทียนและไปไล่เผาผีทีละตัว เป็นผู้หญิงยิ่งดี แจ็คเลยยื่นเทียนไปให้บีม แต่บีมบอกว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิง ถึงจะเป็นเลส แต่ก็ยังถือเป็นผู้หญิง น้ำเลยอาสาจุดเทียนเพื่อไปสู้กับผีด้านบน บอยจะไปเป็นเพื่อนน้ำ แต่หมอผีบอกว่าถ้าใครไม่ถือเทียนนั่งลง คนที่ถือเทียนเท่านั้นที่สามารถไปได้ ไม่งั้นคนที่ถือเทียนจะเป็นภัย และเตือนน้ำว่าอย่าให้เทียนดับ ไม่งั้นจะเกิดอันตราย น้ำขึ้นชั้นบนด้วยความหวาดกลัว หมอผีเลยเตือนว่าอย่าไปกลัวมัน นี่มันแค่ลูกกระจอก ถ้าถึงเที่ยงคืนเมื่อไหร่ เจ้าพ่อจะจุติลงมา แล้วถ้ายังหนีออกจากเกาะนี้ไม่ได้ นั่นแหละนรกของจริง ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 15 นาที พวกเขาเหลือเวลาแค่ 45 นาที ในการสะสางเรื่องทั้งหมดให้จบและหนีออกไป น้ำที่อยู่ด้านบนถูกผีพุ่งเข้าใส่ทำให้เธอล้มลง แต่เธอก็สามารถหยิบเทียนขึ้นมาได้เพื่อมาต่อกรกับผี แต่ผีตนนั้นได้กลายร่างเป็นแม่ของน้ำ แม่ของน้ำได้บอกว่าที่นี่มันไม่ใช่ความจริง ลองคิดดูดีๆสิ ตัดภาพมายังด้านล่าง ตอนนี้ผีของปุ้ยได้รำมาหาพวกเขาอย่างช้าๆช้าๆอย่างน่าสยดสยอง แต่ด้านบนแม่ของน้ำพยายามเกลี้ยกล่อมน้ำให้ทำตามให้ลืมตาและก็ตื่นขึ้น น้ำตื่นขึ้นในตอนที่ตัวเองยังเป็นเด็ก เธอวาดรูปทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนเกาะไว้ในกระดาษแผ่นเล็กๆ ตอนที่เธอยังเป็นเด็ก และแม่ก็เดินเข้ามาหาด้วยรอยยิ้มที่ยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมเค้กที่มีเทียนอยู่ตรงกลาง ร้องเพลง Happy Birthday ให้น้ำฟัง น้ำในชีวิตจริงก็ร้องเพลงตาม Happy Birthday to you และในตอนจบก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมที่เจ้าของวันเกิดต้องเป่าเทียน น้ำในชีวิตจริงก็กำลังจะเป่าเทียนด้วยเช่นกัน เธออ้าปากกำลังจะเป่าเทียน แต่ก็นึกขึ้นได้ และพูดว่าแม่กูไม่เคยจัดงานวันเกิดให้แค่จะมาหลอกกูหรอไอ้ผีบ้า และน้ำก็เอาเทียนจี้ไปที่ผีตนนั้น ผีตนนั้นกรีดร้องด้วยความโหยโหยก่อนที่จะหายไป และทำให้ผีป่วยด้านล่างหายไปเช่นกัน แต่สายสิญจน์ยังต่อหากันไม่ได้ หมอผีเลยสันนิษฐานว่า ข้างบนยังมีศพคนตายอยู่ และแบ่งไม้เสียมให้กับบอลแจ็คและบีม บอกให้พวกเขาสู้กับผี และผีก็อยู่ในสายสิญจน์นี้แล้ว บอกว่าหนึ่งในพวกมึงสามคนเป็นผี และถ้าอีหนูด้านบนรู้ว่าเป็นศพใคร ก็เอาไม้เสี้ยมผีแทงคนนั้นเลย หมอผีบอกให้น้ำไปตามหาศพด้านบน ด้านล่างก็ชุลมุนวุ่นวาย เพราะทั้งสามต่างระแวงใส่กัน เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นผีเหมือนกันทั้งหมด น้ำเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง และเจอกับศพที่กำลังลอยอยู่บนอากาศ น้ำเลยตะโกนบอกให้ทุกคนรู้ว่าพบศพแล้ว และศพนั้นก็คือศพของแจ็ค บอยที่ได้รู้ว่าเป็นศพของแจ็คเลยกระโจนไปหาแจ็ค แต่ก็พลาดท่าเสียที โดนแจ็คใช้ไม้เสียบผีแทงเข้าไปที่หน้าท้อง แจ็คตะโกนบอกว่ากูเป็นคนเว้ย พวกมึงโดนผีมันหลอกแล้ว หมอผีนึกขึ้นได้เลยให้น้ำใช้เทียนเผาศพผีตนนั้น ศพแจ็คก็กรีดร้อง เผาไหม้และกลายเป็นศพของผู้หญิง น้ำบอกว่าเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ศพของแจ็ค และสังเกตดีๆ มันคือศพของบีม บีมแขวนคอตายแล้ว บีมที่อยู่ด้านล่างได้ยินดังนั้นเลยเอาไม้เสียบผีแทงไปที่คอของหมอผี แต่หมอผีก็สามารถใช้มีดหมอแทงไปที่วิญญาณของบีมได้จนสำเร็จ แต่หมอก็อยู่ในอาการปานตาย ก่อนที่จะหยิบสายสิญจน์มาพรมคาถาแล้วผูกเข้าหากันในที่สุด ทันทีที่ผูกสายสิญจน์ได้ บ้านของพวกเขาก็ได้กลายสภาพกลายเป็นศาลเจ้าพ่อท้ายเกาะ อย่างปริศนา น้ำเดินมาหาเพื่อนของพวกเขามาดูอาการหมอผีที่อยู่ในสภาพร่อแร่ก่อนสิ้นใจ หมอผีได้บอกว่าเพื่อนเองที่หายไปต้องหาให้เจอก่อนเที่ยงคืนและชี้ไปยังด้านหลัง ใช่แล้วครับ ทองสุกปรากฏอย่างด้านหลังของพวกเขา ก่อนที่ทองสุกจะยกมือขึ้นหักคอหมอผีจนสิ้นใจในที่สุด ทองสุกได้พูดว่าทุกคนต้องตาย แจ็คได้อ้อนวอนขอชีวิตว่าไม่อยากตายที่นี่ ทองสุกอย่าทำอะไรกูนะ และทองสุกก็พูดว่ากูจะให้โอกาสพวกมึงหนึ่งคน ตัดสายสิญจน์ออกมาและวิ่งไปขึ้นเรือ แล้วกูจะปล่อยให้มึงไปง่ายๆเลย แจ็คก็หัวเราะชอบใจกับข้อเสนอนั้น แม้น้ำจะห้ามยังไง แต่มันก็ไม่ได้การ แจ็ค กำลังตกอยู่ในภวังค์ของทองสุกก่อนที่แจ็คจะหยิบมีดหมอตัดสายสิญจน์และวิ่งหนีออกไปทองสุกเดินไปหาน้ำกับบอยและยิ้มด้วยความสะใจและพูดว่านี่แหละที่เขาเรียกว่าผีหลอกตัดภาพมายังแจ็คเขามาพบเรือที่ท่าน้ำคิดว่าตัวเองรอดแล้วเขาพยายามจะสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยความที่ตนไม่มีความสามารถการสตาร์ทเครื่องยนต์ก็เป็นด้วยความยากลำบากเขาพยายามสตาร์ทและก็รู้ตัวว่าที่หัวเรือมีผีของบีมอยู่ผีของบีมหัวเราะชอบใจด้วยความโง่เขลาของแจ็คที่ไม่มีความสามารถพอในการสตาร์ทเครื่องยนต์แต่ด้วยความพยายามแจ็คสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้แต่ผีของบีมก็ยังไม่หยุดหัวเราะแจ็คเลยเอาสมอเรือฟาดไปที่ศพของบีมแต่แจ็คก็พลาดท่าล้มลงไปเสียบกับตอไม้ใต้น้ำและเครื่องยนต์ที่สตาร์ทติดแล้วใบพัดของมันกำลังเคลื่อนที่มาหาแจ็คอย่างช้าๆทำให้แจ็คต้องตายอย่างทรมานในที่สุดตัดภาพมายังน้ำและบอยซึ่งบอยตอนนี้อยู่ในสภาพที่ร่อแร่ใกล้ตายเต็มทีจากบาดแผลที่โดนแจ็คเสียบก่อนหน้านี้บอยบอกให้น้ำหนีไปก่อน ก่อนที่เทียนจะหมด แต่น้ำยืนยันว่าจะไม่ทิ้งบอยไปบอกว่าจะหาทองสุกให้เจอและทันใดนั้นก็โผล่ออกมาจากตู้เหล็กน้ำบอกว่ามีวิธีช่วยทองสุกแค่เรามีสร้อยคอเท่านั้นก็พอทองสุกตอนนั้นพยายามให้น้ำหนีไปก่อนที่ตนจะควบคุมตนเองไม่ได้และทองสุกก็กลายร่างเป็นผีบอยเห็นดังนั้นและเอาเทียนเสียบไปที่ทองสุกแต่มันก็ไม่เป็นผลทองสุกจับบอยทุบกับเพดานจนหน้าแหลกและกลายเป็นศพในที่สุดน้ำได้หยิบไม้เสียบผีก่อนที่จะวิ่งออกจากศาลแห่งนั้นแต่น้ำก็หนีไม่พ้นถูกผีของแจ็คจับลากเข้าไปในศาลแต่น้ำก็ใช้ไหวพริบโดยการเอาไม้เสียบผีแทงเข้าไปที่หัวของแจ็คก่อนที่จะถีบซ้ำไปอีกทีทำให้แจ็คตายเป็นรอบที่สองน้ำวิ่งต่อไปจนพลาดล้มลงไปในบ่อหน้าศาลเจ้าในนั้นน้ำได้เจอกับสร้อยคอของทองสุกอยู่ในบ่อน้ำแห่งนั้นและทองสุกก็ปรากฏมาอยู่ตรงหน้าทองสุกบอกให้น้ำหนีไปทองสุกไม่อยากทำร้ายน้ำทองสุกตอนนี้กำลังควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะตนถูกผีสิงอยู่น้ำรวบรวมความกล้าสวมสร้อยคอนั้นเอาไว้ที่คอของทองสุกวิญญาณร้ายได้ค่อยๆสลายออกไปก่อนที่จะสลายไปทองสุกได้พูดกับน้ำว่าทองสุกรักน้ำนะน้ำรู้ใช่ไหมและสลายกลายเป็นผงน้ำได้แต่ร้องไห้เศร้าโศกกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเอามือไปหยิบสร้อยคอของทองสุกขึ้นมาแต่เรื่องมันยังไม่จบนะสิครับมีผีหลายตนล้อมรอบน้ำเอาไว้ทำให้น้ำตอนนี้ตกอยู่ในอาการขวัญผวาแต่เธอก็ดึงสติเอาไว้ก่อนที่จะเอาสร้อยคอของทองสุกมาใส่ไว้ที่คอและกรีดร้องอย่างหนักทำให้พลังของสร้อยคอเปล่งแสงออกมาขับไล่ผีทุกตนและเธอก็สลบไปตื่นมาอีกทีในโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยทำให้เธอได้บทเรียนว่าชีวิตคนเรามีอะไรไม่แน่นอนแค่การหยอกล้อในเพื่อนในกลุ่มทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงได้มากมายขนาดนี้ทองสุกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของน้ำและจะเป็นตลอดไปบอยแจ็คบีมปุ้มไม่ว่าจะไปไหนพวกเขาก็ยังอยู่ในความทรงจำของน้ำน้ำจะรักพวกเขาตลอดไปที่บ้านแม่ได้เอาเค้กออกมาหาน้ำพร้อมร้อง Happy Birthday และขอโทษน้ำที่ไม่เคยใส่ใจความรู้สึกของลูกแม่ลูกกอดกันด้วยความรัก ก่อนที่น้ำจะอธิษฐานและเป่าเทียน แต่หนังยังไม่จบแค่นั้น ทันทีที่เธอเป่าเทียน ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดก็ย้อนกลับ แล้วก็มีเสียงของหมอผีพูดว่าตราบใดที่เทียนยังไม่ดับ ก็ไม่มีอะไรทำเองได้ ซึ่งตอนนี้น้ำก็ได้เป่าเป็นที่เรียบร้อยทำให้เรารู้ว่าภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น เป็นภาพในสมองของน้ำเพียงคนเดียวเท่านั้น น้ำลืมตาตัวด้วยความหวาดกลัว และทองสุกก็บอกเธอว่า นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าผีหลอก และตอนนี้เองก็เป็นเวลาเที่ยงคืน ที่เจ้าพ่อจะลงมาจากการทุกคน และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 5.3 และอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ